สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับอาจารย์แอ๊ดคารามาย อีกแล้วนะครับ กลาง ค่ำกลางคืนครับเสียงเขียดร้องแล้วก็บรรยากาศ กลางทุ่งนาครับ โตเพตะวันใกล้จะตกดิน ตอนนี้ทำงานอยู่ในสวน ดอกไม้แล้วก็ สวนด้วงนะครับ จะเห็นตอนนี้ข้างนอกเริ่มมืดแล้ว เสียงกบเขียดในหนองก็ร้องระงม เป็นภาพบรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ ธรรมชาติช่วงโควิดนะครับ วันนี้อาจารย์จะนำเสนอเลข เลขชุดแบบ เป็นเลข ชุดบน จับคู่สิบหน่วยนะครับ สูตรหลักสิบสามตัวหลักหน่วยสามตัว ให้ท่านได้ พิจารณานำไปใช้กันครับว่า จะชอบชุดที่จัดให้ หรือว่า ชอบชุด หลักสิบหรือหลักหน่วยชุดไหนครับก็ ให้ท่านไปคัดเองก็ได้หรือจะเอาชุดที่อาจารย์จับให้ก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบ ความชอบนะครับ อาจารย์กำลังปรับแสงดูซิ ให้ชัดเจนที่สุดนะครับ ตอนนี้มืดแล้วแล้วก็ จากโน้ตบุ๊กนะครับไม่ได้ถ่าย ที่คอมตัวเดิมนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันหลักสิบบนนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ หลักสิบบนนี่ก็ เด่น ฟังกบเกียรติไปด้วยนะครับ สามเจ็ดเก้าครับหลักสิบบนนี่ สามเจ็ดเก้า ออกสองเจ็ดศูนย์นะก็ มาเจ็ดนะครับ งวดที่สองก็เด่น มืดนะครับ เออเออใช้แสงสว่างน้อยนะ รู้จะเพิ่มแสงหน่อยดิ อืม แต่ก็ก็ โอเคนะ อืมค่อยๆปรับกันไปครับ ตอนนี้ก็สว่างอยู่นะ เสียงได้ยินไหมครับเสียงชัดเจนไหม ไม่ได้ใช้ไมค์เสริมนะครับก็ ใช้กับโทรศัพท์อย่างเดียวครับ ถ้าดังดีก็ จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ งวดที่สามครับเจ็ดหนึ่งสามและหลักสิบบน This is T up ไทยลอตเตอรี่ครับ อาจารย์เอามาให้ลง ให้ท่านได้เลือกเอาเองครับหรือจะดูตามที่อาจารย์จับคู่ให้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสามกลุ่มนะครับมีชุด A หนึ่ง A สอง A สาม นะครับ ดูทั้งสามกลุ่มแล้วชอบชุดไหนก็ จับคู่กันเอง สูตรไหนนะครับหรือว่าจะเอาที่อาจารย์จัดให้ครับ อย่างงวดที่สี่ เจ็ดหนึ่งสามออกห้าเจ็ดเก้างวดที่ห้า สามเจ็ดเก้า <coughs> ขอไปครับ สามเจ็ดเก้าออกเก้าเจ็ดสองคืนนี้จะได้กินเขียด ทอดกันแล้วมั้งเนี่ย มาลองใกล้ๆแล้วครับ งวดที่หก หกศูนย์สองออกแปดหกหนึ่งก็มาหก งวดที่เจ็ดห้าเก้าหนึ่งออกหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดมาหนึ่ง งวดที่แปดเจ็ดสองห้า แปดสองสี่ครับขอไปครับ ออกเจ็ดสองห้าครับ นี่ก็คือสองนะครับ วันที่เก้าครับคือวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ครับ หกศูนย์สองคือหลักสิบบนนะครับ T up หกศูนย์สองครับ ก็ดูครับมีสามกลุ่ม เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ครับอาจารย์จะเลือกมาให้ดูครับ สำหรับลูกศิษย์ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ ที่เคยดูกันอยู่ก็ ครับ ก็ติดตามกันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวพบกับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย ผมร้องระงมแล้ว ครับนี่คือหลักหน่วยบนนะครับ งวดที่หนึ่งก็เด่นเจ็ดแปดศูนย์ออก สองเจ็ดศูนย์นะครับ ออกสองเจ็ดศูนย์มาศูนย์หลักหน่วยนะครับ งวดที่สองเด่นเจ็ดแปดศูนย์เหมือนกัน ออกเจ็ดแปดเจ็ด มาแปดนะครับมาแปดงวดที่สาม หนึ่งสองสี่ออกสองเจ็ดสอง หนึ่งสองสี่ครับ นั่นเนี่ย เฮ้ย หนึ่งสองสี่ออกสองเจ็ดสองงวดที่สี่ เก้าศูนย์สองออก ห้าเจ็ดเก้า มาเก้านี่คือหลักหน่วยนะครับ งวดที่ห้า สองสามห้าออกเก้าเจ็ดสองมาสองงวดที่หก แปดเก้าหนึ่งออกแปดหกหนึ่ง มาวันที่เจ็ดครับสี่ห้าเจ็ดออกห้าหนึ่งเจ็ด วันที่แปดออกห้าหก ออกเจ็ดสองห้าครับเด่นห้าหกแปดหลักหน่วยนะ แล้ววันที่ เฮ้ย ตัวอะไรมาเนี่ย ไอ้งูจะมากินเขียดเปล่าเนี่ย วันที่แปด ห้าหกแปด เจ็ดสองห้าครับงวดที่เก้าหนึ่งสองสี่ ออก อะไรครับ คืองวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นี่ครับ เราดูอาจารย์จับคู่นะครับ ครับนี่คือชุดที่จับให้นะครับ สองตัวบนงวดที่หนึ่งสิงหา สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับหลักสิบหกศูนย์สองหลักหน่วยหนึ่งสองสี่ครับ ชอบหลักสิบชอบหลักหน่วยก็เอาไปใช้ได้เลยครับ หกหนึ่งหกสองหกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่สองหนึ่งสองสองสองสี่ครับ แล้วก็รอดู เอ สอง กับ เอ สาม ครับ ว่าท่านจะชอบชุดไหนก็ว่ากันไปนะครับโอเค สำหรับชุดนี้ก็สวัสดีครับ รอดู เอ สอง นะครับ โอ้ย อะไรมันเข้ามาวะ ครับก่อนเลย